เขาเข้าใจยังไงช่วยอธิบายกลับมาสิตรงนี้สำคัญมาก
I think um, in my practice, I was always choosing peace. And whenever I didn't have peace, I would have conflict uh, regarding chaos. So I have to understand that they both are there and they have to be treated equally. So how I emotionally feel about it and how I view it should be equal. The peace and the chaos should be weighed equally.
ก็คือว่าทำให้ได้เห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยให้ค่ากับความสงบ ก็เลยไปรังเกียจเวลามันเกิดมีความวุ่นวาย แต่แท้จริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าเห็นทั้งความสงบและความวุ่นวาย แล้วก็เห็นไอ้ตัวเราที่ไปทำเอ่อที่ให้ค่ากับความสงบและความวุ่นวายเนี่ยก็คือตัวเราที่เอ่อเหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยให้ค่าทั้งสองอย่างเนี่ยเท่ากันไม่ว่าจะเป็นสงบหรือวุ่นวาย
ไม่ไม่มีตัวเราใจมันเป็นธรรมชาติของใจที่มัน มันรับรู้ทุกอย่างด้วยความเป็นกลางใจแท้ใจบริสุทธิ์ มันไม่ใช่ว่า เราต้อง ไม่ตัดสินอะไรแล้วใจสงบไว้ ใจต้องใจต้องสงบไม่วุ่นวายใจต้องสงบไม่วุ่นวายอาการวุ่นวายกับอาการกับความสงบเนี่ยมันเป็นคู่ความคนละคนละฝ่ายกัน แต่ ใจแท้เนี่ยไม่ใช่มารักษาความสงบที่ใจคือตัดสิน ทั้ง ไอ้ฝ่ายที่วุ่นวายกับฝ่ายสงบใจอ่ะเป็นกลางด้วยความเป็นกลางทำงานด้วยความเป็นกลางใจอ่ะรับรู้ด้วยความเป็นกลางไม่ใช่มารักษาความสงบที่ใจแล้วรังเกียจความไม่สงบ เข้าใจปะ ไอ้ตรงนี้สำคัญมากนะความเข้าใจผิดตรงนี้เป็นเรื่องร้ายแรงเพราะว่าผู้ปฏิบัติธรรมในศาลานี้ เข้าใจผิดอย่างหนูเนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นั่งกันอยู่เนี่ย เพราะว่าหลายคนต้องกินยา ก็เหตุนี้เนี่ยเพราะเข้าใจผิด เพราะเข้าใจว่า ทำอะไรต้องใจต้องสงบทำอะไรใจต้องว่างเปล่าทำอะไรใจต้องว่างเปล่าใจต้องสงบเลยไปยึดถือใจที่ว่างเปล่าสงบไปเป็นของเราแต่ไปรังเกียจฝ่ายที่ไม่สงบไม่ว่างเปล่าตอนนี้เลยต้องกินยาช็อตไฟฟ้า เป็นโรคจิตโรคประสาท อันนี้ก็ใจผิด เขาก็ใจผิดเพราะว่านิพพานคือความเป็นกลาง เป็นกลางต่อความสงบและความไม่สงบเป็นกลางต่อโลกและเป็นกลางต่อธรรม เป็นกลางต่อสังขารและเป็นกลางต่อวิสังขารและนิพพานด้วยขนาดเป็นกลางต่อนิพพานด้วย ไม่ใช่ว่าแค่ สงบกับไม่สงบนะ นี่ขนาดพระเจ้าเป็นกลางต่อ สังขารและเป็นกลางต่อวิสังขารเลย นั่นแหละคือนิพพานความเป็นกลางต่อสังขารและวิสังขารนั่นแหละคือนิพพานไม่ใช่ ใจเรานิพพาน แต่เรารังเกียจสังขารอันนี้ไม่นิพพานอันนี้ยึดมั่นถือมั่น นั้นหลายคนที่ปฏิบัติเข้าใจผิดแบบนี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ในศาลานี่ก็เป็นแบบนี้ จิตที่ต้องกินยาต้องช็อตไฟฟ้ากันก็เป็นแบบนี้เป็นโรคจิตโรคประสาทก็เป็นแบบนี้ เพราะว่าเข้าใจผิด คือต้องรักษาใจของเราไว้อย่างอื่นปฏิเสธ ว่าจะให้ใจของเรามันว่างเปล่าให้มันสงบแล้วอย่างอื่นปฏิเสธอันนี้ยึดมั่นถือมั่นอันนี้ไม่ใช่นิพพานนิพพานคือความเป็นกลางต่อโลกและต่อธรรมและต่อนิพพานด้วยเป็นกลางต่อโลกต่อธรรมและนิพพานพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ธรรมก็ยึดถือไม่ได้ นิพพานก็ยึดถือไม่ได้ มันจึง สังขารเนี่ยเป็นโลก ก็จึงต้องรังเกียจเขาก็ไม่ได้ และธรรม กับนิพพานก็ยึดถือไม่ได้ คือถ้าไปกลางกับโลกและธรรมและไปกลางต่อนิพพานนั่นแหละไปกลางต่อสังขารและวิสังขารนั่นแหละนั่นแหละคือนิพพาน ไปกลางไม่ใช่ว่าต้องไปทำให้เป็นกลางคือเหมือนกับผู้ศึกษาเนี่ย ตัดสินแล้วขึ้นเป็นนาคดีเนี่ยผู้ศึกษานั่งบนบัลลังก์ ใจอ่ะหมายถึงไม่ได้หมายถึงตัวผู้ศึกษาใจใจผู้ศึกษาเนี่ยคือ มีเนี่ยฝ่ายหนึ่งเป็นโลกฝ่ายหนึ่งเป็นนิพพาน ฝ่ายหนึ่งเป็นโลกด้วยฝ่ายหนึ่งเป็นนิพพานอย่าว่าแต่สงบกับกับฟุ้งซ่านเลยฝ่ายหนึ่งโจทย์จำเลยฝ่ายหนึ่งเป็นฟุ้งซ่านอีกฝ่ายหนึ่งสงบอีกฝ่ายหนึ่งเป็นโลกอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเป็นโลกเป็นสังขารอีกฝ่ายหนึ่งเป็นวิสังขารเนี่ย ผู้รักษาฉะนั้นเนี่ยต้องพิจารณาคดีตัดสินด้วยความเป็นกลางต่อฝ่าย ฝ่ายของโลกและฝ่ายของนิพพาน นั่นแหละคือผู้ทรงธรรม จึงจะเรียกเขามาจะใช้เนี่ยมันเป็นภาษาธรรมมาเขียนกับผู้มาใช้กับผู้รักษาเรียกว่าผู้ทรงธรรม ผู้บริสุทธิ์ยุติธรรม คือเป็นกลางไม่ใช่ ทำให้ใจของเรา พยายามทำใจให้เราพยายามมาทำใจที่ใจของเราอันนี้เข้าใจผิดนะแต่พยายามทำที่ใจของเรามันยึดมั่นถือมั่นอันเนี้ย เคลียร์ไหม ตรงนี้สำคัญมากนะตรงนี้ต้องเคลียร์เคลียร์จริงๆนะถ้าไม่เคลียร์แล้ว มันจะลามไปเป็นโรคจิตโรคประสาทเลย ต้องปรึกษาโรคโรคแพทย์จิตแพทย์เลยไม่เคลียร์
Yes, I am clear. So as long as you don't uh, cling on to the peace or to the chaos and to just let it be and view both of it equally, you can be in the present moment and Try to experience the pure mind.
ก็คือสิ่งที่เข้าใจก็คือว่าตราบใดก็ตามที่ไม่ได้ไปให้ค่าระหว่าง สิ่งที่ดีกับสิ่งที่ไม่ดีว่าอะไรดีกว่าอะไรในขณะนั้นเนี่ยมันก็คือการเป็นปัจจุบันขณะ อยู่แล้วค่ะ
ใช่ใช่แม้แต่ ไม่ไม่ให้ค่าแม้แต่ไอ้ที่แตกต่างกันระหว่างโลกกับ โลกกับนิพพานสังขารกับวิสังขาร ถึงขั้น สังขารกับวิสังขารที่เป็นนิพพานเลย ต้องไม่ให้ค่าที่แตกต่างกันนั่นคือความเป็นกลาง ไม่ให้ค่าแตกต่างกันคือไม่หลงไม่หลงสังขาร เราอยากได้นิพพาน ไม่รังเกียจสังขารอยากได้นิพพานอันนี้เรียกว่าไม่เป็นกลาง
Clear, thank you.
แต่ไม่ใช่ไม่รู้นะรู้แจ้งว่าอะไรเป็นสังขารอะไรเป็นวิสังขาร แต่ไม่ไม่รังเกียจสังขารและอยากได้นิพพานอันนี้มันจะทำให้โรคจิตโรคประสาท
กราบขอบพระคุณค่ะ
ไอ้เรื่องนี้ยกตัวอย่างเนี่ย หลวงตาเนี่ย ไอ้ที่ว่าไอ้พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยเวลาถามท่านท่านบอกว่าอยู่กับรู้มีอะไรเป็นวิหารธรรมอยู่กับรู้ มีอะไรเป็นวิหารธรรมอยู่กับรู้อยู่กับรู้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เป็นพระอรหันต์ท่านก็บอกว่าอยู่กับรู้อยู่กับรู้ เอ้ก็เลยสงสัยว่าไอ้อยู่กับรู้มันเป็นยังไงอยู่กับรู้เมื่อก่อนเนี่ย ก็เลยถามท่านตรงๆกะคานก็ไปกราบที่ตักท่าน เนี่ยอยู่กับรู้เนี่ย ไปถามหลวงปู่เหรียญวราโพ พ่อแม่ครูอาจารย์ ตอนที่ท่านใกล้จะมรณภาพไอ้ตอนที่ตอนที่ท่านก็อยู่หลังจากนั้นไม่นานท่านก็มรณภาพ ไปถามท่านท่านบรรลุนิพพานแล้วใครก็ที่ยอมรับว่าท่านเป็นพระอรหันต์หลวงปู่เหรียญวราโพ ท่านบอกว่านี่อยู่รับรู้ด้วยความเป็นกลางเนี่ย นี่คือรู้อยู่กับรู้คือรับรู้ด้วยความเป็นกลาง รับรู้ด้วยความเป็นกลาง แต่หลวงตาไม่อยากพูดความจริงท่าน เพราะว่าความจริงท่านบอกว่าความเป็นกลางนี่ก็คืออุเบกขา แต่คนไทยเอามาแปลผิดเลยไม่อยากพูดเพราะว่าอุเบกขาเป็นวิหารธรรมอุเบกขาคนไทยมาแปลว่ารู้แล้วทำใจนิ่งๆเฉยๆมันเลยผิดเป็นโรคเอ๋อไปหมด เนี่ยมันมาแปลผิดเลยไม่อยากพูดนะเพราะว่า ตอนนั้นน่ะ หลวงปู่บุญเลิศ ที่ทำอะไรที่ที่หลวงปู่บุญเลิศตอนนั้นน่ะ ท่าน ถามว่าเออเล่าเล่าให้ท่านฟังเรื่องหลวงปู่เหรียญเนี่ยบอกว่า ไอ้ รับรู้อยู่กับรู้อยู่กับรู้ก็คือรู้ด้วยความเป็นกลาง ทั้งสังขารและวิสังขารทั้งไอ้สังขารเป็นเนี่ยโลกและนิพไอ้ นิพพานท่านก็ รับรู้ว่านิพพานกันรู้นิพพานแล้วแต่ก็ไม่ได้ยึดนิพพานแล้วก็ไม่ได้รังเกียจสังขาร นี่คือความเป็นกลางต่อโลกและ และนิพพานคือก็รู้ว่านิพพานแล้ว แต่ก็ไม่ได้ยึดนิพพานแล้วก็ไม่รังเกียจสังขารนี่จึงเรียกว่ารับรู้ได้อยู่กับรู้รู้ด้วยความเป็นกลางแล้วถ้าว่ารู้ความกลางนี่ก็คืออุเบกขานั่นแหละ แต่พอไปอุเบกขาคนไทยใช้แปลแปลผิดคือแปลว่ารู้แล้วทำใจนิ่งๆเฉยๆรู้เออเออรู้ไม่คิดอะไรรู้แล้วทำเป็นใจว่างๆอันนี้ผิดเป็นโรคเอ๋อ โรคเอ๋อโรคจิตโรคประสาท เนี่ยมันกลายเป็นว่ายึดยึดตบยึดไอ้ยึดสภาวะที่มันเออเออไว้ไม่คิดอะไรแล้วรังเกียจไอ้ที่มันปรุงแต่งที่มันคิดที่มันปรุงแต่งอันนี้กลายเป็นโรคเอ๋อโรคจิตโรคประสาท แล้วเนี่ยไอ้อุเบกขานี่ก็คืออุเบกขาไอ้ ใน ไอ้ โพชฌงค์เจ็ดเนี่ยในโพชฌงค์เจ็ดไอ้ ไอ้ โพชฌงค์ที่เจ็ดอ่ะอุเบกขาสัมโพชฌงค์เนี่ย นั้นอุเบกขาสัมโพชฌงค์นี่เนี่ยก็คือนิพพานเนี่ย ที่ว่าพุทธเจ้าเกิดมาแล้วก็ไอ้ตามที่ไอ้เขาเขียนเป็นรูปธรรมว่าเดินดอกบัวได้เจ็ดดอกเจ็ดดอกนี่คือโพชฌงค์เจ็ดนั่นเองอ่ะ ตั้งแต่สติสัมโพชฌงค์ดอกที่หนึ่ง สติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ดอกบัวดอกที่สามปิติสัมโพชฌงค์ดอกบัวที่สี่ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ดอกบัวดอกที่ห้า สมาธิสัมโพชฌงค์ดอกบัวดอกที่หกอุเบกขาสัมโพชฌงค์ดอกบัวดอกที่เจ็ดเนี่ยพอดอกบัวครบดอกที่เจ็ดเนี่ยเนี่ย เบบี้บุดด้าเนี่ยก็ทำมาเป็นรูปธรรมเบบี้บุดด้าในตู้กระจกเนี่ยเบบี้บุดด้านี่พอดอกเดินดอกบัวดอกที่เจ็ดนี่นิ้วชี้นิ้วนิ้วชี้ชี้ฟ้าเลยเนี่ยชี้จักรวาลเลยเนี่ยทั้งจักรวาลเบื้องบนและเบื้องล่างเลยว่าเราเป็นเลิศที่สุดในโลกเราเป็นใหญ่ที่สุดในโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเนี่ยเราเป็นเลิศที่สุดในโลกเราเป็นใหญ่ที่สุดในโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายดังนั้นเนี่ยพอเดินทั้งดอกที่เจ็ดเนี่ยก็คือโพชฌงค์เจ็ดดอกที่เจ็ดอุเบกขาเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ารู้แล้วทำใจนิ่งๆเฉยๆเออเออโลกเออไม่คิดอะไรทำใจว่างๆอันนี้มันโลกเอออันนี้มันยึด มันยึด ความจริงอะอุเบกขามันคือความเป็นกลาง ใจเป็นกลางต่อสังขารและวิสังขาร สัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งมวลเนี่ย มีทั้งสังขารและวิสังขารที่เป็นนิพพานเนี่ยเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตนไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา สัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะ ธรรมทั้งมวลเนี่ยทั้งที่เป็นสังขารและวิสังขารที่เป็นนิพพานเนี่ยไม่ควรหลงยึดมั่นถือมั่นนี่ไง ไม่ควรหลงยึดมั่นถือมั่นเป็นเราของเรา เป็นยังไงยึดมั่นถือมั่นก็คือเนี่ย เรานิพพานแล้วเรานิพพานแต่เรารังเกียจสังขารเรานิพพานใจเรานิพพานใจเรานิพพานแล้วเราก็รังเกียจสังขารอย่างเงี้ย ไอ้อย่างนี้มันยึดมั่นถือมั่นอันนี้มันโรคจิตโรคประสาท ปฏิบัติทางทางของโรคจิตโรคประสาท มันไม่ได้เป็นความเป็นกลาง มันเป็นยังไงก็รับรู้ด้วยความเป็นกลางรับรู้ด้วยความเป็นกลางได้แน่มันทำให้พ้นทุกข์นิพพานแต่นิพพานก็รู้ว่านิพพานแต่ก็ไม่รังเกียจสังขารก็รู้ว่าขันธ์ห้ามันเป็นสังขารมันเป็นชีวิตมันเป็นธรรมชาติก็ไม่รังเกียจธรรมชาติมันจะรังเกียจได้ไงเพราะขันธ์ห้ามันคือชีวิตมันยังไม่ตายใครจะอยากให้ตาย ขันธ์ห้าเป็นชีวิตเป็นสังขารจะไปรังเกียจได้ยังไง เพราะฉะนั้นสังขารก็ต้องปล่อยให้เป็นสังขารเป็นขันธ์ห้าเป็นชีวิตก็ต้องดำเนินไปแม้แต่ใจเป็นนิพพานแล้วเป็นพุทธเจ้าแล้วเป็นปัจเจกพุทธเจ้าเป็นพระอรหันตสาวกแล้วแต่ใจเป็นนิพพานแล้วคือนิพพานคือเป็นกลางแล้วไม่ติดไม่ยึดอะไรแล้วเป็นกลางแล้วเป็นนิพพานแล้วแต่ก็ไม่รังเกียจสังขารนั่นแหละที่เรียกว่าเป็นกลางเป็นกลางต่อใจที่เป็นนิพพานและเป็นกลางต่อสังขารด้วยคือไม่รังเกียจสังขารเพราะเห็นว่าสังขารของขันธ์ห้ามันยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องปล่อยมีชีวิตไป แต่ถ้าเข้าใจอย่างเงี้ยถ้าก็จะเป็นกลางต่อสังขารและวิสังขารเป็นกลางต่อสังขารที่เป็นโลกและก็ นิพพาน เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าขันธ์ห้าเป็นโลกก็คือไม่รังเกียจโลกไม่หนีโลกแล้วก็ไม่ยึดนิพพาน ไม่โหยหานิพพานแต่รู้ว่าอะไรเป็นนิพพานอะไรเป็นสังขาร นิพพานมันคือสังขารไม่ได้ไม่สังขาร เป็นวิสังขารเป็นอสังขตะอสังขตธาตุอสังขตธรรมเป็นอสังขตะคือธรรมที่ไม่ปรุงแต่ง เป็นมหาสุญญตาธาตุเป็นธรรมธาตุเป็นมหานิพพาน เป็นอมตะอมตะธาตุอมตะธรรมเป็นเอโกธัมโมเนี่ย เป็นเอโกธัมโมเนี่ยเป็นพุทธะเนี่ยชื่อเขามีหลากหลาย แต่ก็ไม่ได้ยึด แล้วก็ไม่รังเกียจสังขารที่เป็นโลกขันธ์ห้าเป็นโลกแล้วไม่เกียจโลกแล้วก็ไม่ยึดนิพพาน นั่นแหละใจมันจึงเป็นกลางต่อโลกและนิพพานมันจึงนิพพาน แต่ก็ไม่ยึดนิพพานนิพพานก็รู้ว่านิพพานแล้วไม่ยึดนิพพานแล้วรังเกียจโลก เพราะว่าขันธ์ห้าเป็นโลกใครจะไปอยากให้มันฆ่าตัวตายใครอยากตาย พุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายก็ใช้ขันธ์ห้าเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ผู้อื่นต่อไป จนกว่าจะสิ้นอายุขัยนั่นแหละเรียกว่าไม่รังเกียจโลกที่เป็นสังขารและก็ไม่ยึดนิพพาน จึงเรียกว่าเป็นกลาง ไม่ใช่พยายามทำใจให้มันว่างๆเป็นกลาง อันนี้เข้าใจผิดนะอันนี้เข้าใจผิด โอเค ดีแล้วที่ถาม